ผลที่19ครับ19บ่าห้าห้ผลเบอจีออกผลที่19ครับผมไม่ได้เปิดกล้องกันมานานนะครับคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปแรกนะฮะของโรบอกนะฮะที่เราทำคลิปแบบเปิดกล้องเหตุผลง่ายๆเลยโรบอกนี่ทำคอนเทนต์นานนะฮะแล้วกล้องผมเนี่ยเมมโมรี่มันไม่พอแบตก็ไม่พออัดนาน แต่วันนี้อยากจะมีรีแอคชั่นนะฮะเวลาเราสุ่มผลนะฮะว่าเราจะได้ผลอะไรนะครับและดูรีแอคชั่นผมเพราะว่าเห็นคอมเมนต์หลายคนเนี่ยมักบอกเฮ้ยพี่ไม่เปิดกล้องว่าทำไมพี่ตะโกนว้าวแบบดูอลังอย่งเลยทั้งๆที่ว่ามันก็เป็นแค่ผลธรรมดานะฮะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าผมจะแอคติ้งอย่างที่เขาพูดหรือเปล่าโอยเรียงผมเฮ้ยมา วันนี้นะฮะเราก็มาอยู่กับพี่บาสเหมือนเดิมครับไร้ทุยร้านขายผลปีศาจนะของเรามีไวร้ายก็ผมมีพี่คิวนะจากช่อง14คิวนะฮะมาช่วยกันนับผลเพราะว่าเราสุ่มผลวันนี้นะฮะเราตั้งใจจะสุ่ม4 0 0ผลนะครับซึ่งมันเยอะมากครับบางทีการสุ่มผลเนี่ยเราอาจจะเบอร์ได้นะฮะเพราะงั้นแล้วผมเตรียมกระดาษเตรียมปากกานะฮะพร้อมจดครับโอเคเดี๋ยวผลแรกนะฮะผมจะเป็นคนเปิดก่อนแล้วกันว่าผลแรกจะเป็นผลอะไรนะฮะมา ผลแรกนะฮะขอเปิดก่อนแล้วกันนะครับผลอะไรครับผลแรกก็ครับเปิดตัวมาผลนี้เนี่ยอ้อนะโอเคเดี๋ยวเราทิ้งข้างนอกเลยนะฮะทิ้งข้างในเดี๋ยวมีคนหาว่าเราเอาผลเดิมมาสุ่มนะฮะมาผลต่อไปพี่บาสสุ่มครับผลที่2ครับผลกิโลครับแม่เพื่อนรักกันเลยนะฮะเพื่อนรักกันเลยโอเคผลที่3ไวไลท์อะ วายไลท์ผลที่สามได้อะไรอ่าโอเคครับผมผลที่สามนะผลประตูออกครับอ่าผลที่สามผลประตูครับผมผลที่สี่ครับผลยางยืดครับผมพิ่คิวผลที่ห้าพี่ผลที่ห้าผลได้ครับผมนะฮะผลได้ของดูฟามิงโก้ครับเฮ้ยผลหลักล้านออกออกสองผลแล้วนะห้าผลนะห้าผลแรกผลหลักล้านอ่ะพิ่คิวเก็บเพื่อเกบพี่วางก่อน วางก่อนวางก่อนผลที่หกผลความมืดครับผมผลกิโลครับผลที่เจ็ดผลที่แปดผลน้ำแข็งครับผลที่เก้าครับเอ้ยผลที่แปดสี่ผลที่แปดโอเคผลที่แปดผลมืดครับโอเคหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ๋อผลนี่ผลที่เก้านี่วะเออแค่ผลที่เก้าก็หลงแล้วเหี้ย โอเคผลที่ผลที่เก้าโอเคผลที่เก้าโอเคเกิดไหมเบอร์ไงตอนนี้เราอัดช่วงตีสองนะครับก็นั่นแหละผลที่สิบครับผลมืดครับผลมืดมาสามผลแล้วฮะผลที่สิบอ็ดครับผลบากี้ครับผมผลที่สิบสองครับผลสั่นสะเทือนของหนวดขาวครับ โอเคผลหลักล้านเอาว่าซุ่มมา12ผลนะฮะตอนนี้ผลหลักล้านออกมา3ผลแล้วครับโอเคผลที่13ครับผลสั่นสะเทือนปัผลที่2ครับผมนะฮะมาผลที่14ครับผลบา์กี้ครับผลที่สอครับผลที่สิครับผลยางยืดผลที่2ครับผลที่16ครับ ผลมืดผลที่4ครับผลที่17ครับผลไฟผลแทกครับพุ้ยผลไฟผลนี้1่ครับเอาว่า17ผลนะฮะผลหลักล้านออกมาแค่4ผลเองนะมาผลที่18ครับ8ผลสปริน์ครับผมผลที่2ครับผลที่19ครับ19โ จิผลที่19กครับผมผลราคาแพงและเป็นผลหายากเห้ออกง่ายเกินโอ้โหโมจิผลที่19ครับ19ครับสุ่มไม่ถึง20ผลนะฮะโมจิออกครับผลที่20ผลวิญญาณครับผมอ่ะผลที่21ครับผลกิโลครับผลที่22ครับผลทรายครับผลที่23นะครับผลนกครับผมนะฮะผลที่24ครับ ผลที่ยี่บสี่ผลความรักครับผมผลที่ยี่บห้าครับผลแสงครับผมผลที่ยี่สิบหกครับผลกิโลผลที่สี่ครับผลที่ยี่สิบเจ็ดครับผลบอมครับผมผลระเบิดครับผลที่ยี่สิบแปดครับผลตีนหมีครับผมนะฮะผลอะไรว่าจำชื่อไม่ได้ผลของคู่ม้านะฮะผลหลักล้าน ผลที่28นะฮะผลหลักล้านออกมาอีกหนึ่งผลครับผมนะฮะตอนนี้เรามีผลหลักล้านอยู่5ผลแล้วฮะผลที่29ครับผลเพชรครับผลที่30ครับเด้ยโอ้พี่คิววันนี้เป็นวันแห่งปฏิหาร เป็นวันแห่งปฏิหาริา์มากโมจิออก2ผลออกผลเดียวก็ถือว่าปฏิหารแล้วให้โมจิ2ผลโอ้โหโมจิมา2ผลแบบนี้ผลเสือต้องมาแล้วขอโทษที่เสียงดังนะฮะผมผมอึ้งจริงๆครับโมจิออก2ผลผลที่เท่าไหร่ว่า30ใช่ไหมเมื่อกี้นี้โอเค31นะฮะผลน้ำแข็งครับมา32ครับผลควันครับผม ผลที่33ครับเโอ้โหผลสนอครับผมนะฮะผลที่33ผลสนอครับผลเกบทีมาครับผลปีศาจผลใหม่ล่าสุดนะฮะเฮ้ยเอาว่ะสามสิสานอ4ผลไฟครับผลที่35ครับผลบาร์กี้ครับผมเฮ้ยวันนี้ผลดีออกเร็วว่ะ เมื่อก่อนนี่สุ่มโอ้โหสองร้อยผลมันก็ยังไม่ออกอ่ะผลโมจิอ่ะผลที่สามสิบหกครับผลกิโลครับผลที่สามสิบเจ็ดครับผลบาเรียครับผลที่สามสิบแปดผลพระครับผมนะครับผลพระออกมาแล้วโอ้ยเ่องผมด้วยกันผลพระออกมาแล้ว บัสวันนี้พี่ขอผลปีศาจทุกผลว่ะถ้าผลดีออกเยอะขนาดนี้มีโอกาสแล้วผลเสือไม่ต้องมาแล้วแหละคาดหวังฮะผลเสือต้องมาแล้วท่านผู้ชมครับผลเสือต้องมาแล้วฮะคาดหวังว่าผลที่38ครับผลกิโลครับผลที่39ครับผลทรายครับผลที่40ครับผลควันครับผลที่41บอครับผลเพชรครับ ผลที่42ครับผลนกครับผมผลที่43ครับผลควันฮะผลที่44ครับผลกิโลครับโอ้โหผลที่45ครับผลควันอีกแล้วฮะผลที่46ครับผลสั่นสะเทือนครับ ผลที่47ครับผลบาร์กี้ครับผลที่48ครับผลนกครับผลที่49ครับผลกิโลครับมาต่อไปผลที่50ครับเรามาถึงครึ่งทางแล้วนะฮะผลที่50ครับโอโหผลบาร์กี้ครับผมผลที่51ครับผลทรายครับผลที่52ครับผลควันครับผลที่53ครับ ผลเงามาแล้ว53ว้าผลเงามาแล้วครับผมนะฮะผลราคา2ร้านอันนี้55ใช่ไหมพี่โอเค54ผลไฟ55ผลจิโลครับโอเค56ครับผลมืดครับผลที่57ครับผลบากี้อีกแล้วฮะผลที่58ครับ58โอ้โหผลสปรินท์ผลที่3ผลที่59ครับผลทรายฮะ ผลที่60ครับผลความรักครับผลที่61ครับผลประตูผลที่2ครับผม61ครับผลประตูผลที่2จ้ามาแล้วผลที่62ครับผลยางยืดครับผลที่4ครับผลที่63ครับผลสายฟ้าครับผมผล63ใช่ไหมผลสายฟ้าครับ ผลที่64ครับผลแสงครับผลที่66ครับผลวิญญาณครับผมเดี๋ยวจะมีคนหาว่าพี่ทำไมพี่ข้ามาผลที่66เลยนะฮะเรานับครับเมื่อกี้นี้มัน65ผลครับนะฮะก็เลยแสดงว่าผมต้องนับซ้ำสักอันหนึ่งนะฮะก็เลยเป็น66นะฮะผลนี้นะฮะมาต่อไป67ครับผลไฟครับผลที่68ครับผลไฟอีกแล้วฮะยอดเยี่ยมผลที่69ครับ ม็กมาครับผมผลที่70ครับผลได้ครับออกมาแล้วฮะผลที่70ครับผลที่71ครับผลควันครับผลที่72ครับโอ้โหผลยางยืดเห็นเดินเข้ามาก็นึกว่าผลเสือผลที่73ครับผลพระผลที่2มาแล้วจ้า ผลภาคบทที่2องมาแล้วผลยอดฮิตนะฮะเดี๋ยวเสร็จคลิปเนี้ยเราจะไปโยนน้ำทิ้งผลที่74ครับผลบาเลียครับผลที่75ครับผลนกครับผลที่76ครับโอ้ผลมากมากนะฮะเวลาบาสมันทำตัวละครแบบลูกนี้ลุกลนเทีไรผมนึกว่าผลดีออกผลที่77ครับผลกิโลครับผลที่78ครับ ผลวิญญาณครับเฮ้ยผลระเบิดยังไม่ออกผลซ้ําเลยนะเฮ้ยไปไ็นไได้ไงเนี่ยผลที่79ครับนานนานผลที่80ครับบาร์กี้ครับผลที่81ครับโอ้ยผลสปริงครับผมผลที่82ครับ ผลหนามครับอู้ยผลผลที่83ครับผลมังกรมาแล้ว83โอู้หในร้อยผลนี้ทำไมมีแต่ผลหดหดวะเนี่ยยังไม่ถึง200เลยมังกรมาแล้ว83ผลมังกรครับผลที่84ครับสปริงครับ85ครับผลนกครับ ผลที่86ครับผลนกอีกแล้วฮะผลที่87ครับผลมืดครับแหม่ผลที่8 8ครับผลวิญญาณครับผลที่89ครับผลควันครับผลที่90ครับผลนกครับ91ครับผลกิโลครับ92ครับโอ้โหมึง มาเป็นเพื่อนกันเลย9 3ครับผลน้ำแข็งครับเฮ้ย9 4เสืยโอ้โห9 5ครับผลหนามครับเฮ้ยผลหนามอันที่2 9 6ครับผลบากี้ฮะเฮ้ย hey! 9 7ครับผลแมกมาครับ9 8ครับ โอ้ผลควัน9 9สาธุ99โอโหผลระเบิดผลที่3อุ้ยกดผิดลุ้นผลต่อไปดีกว่าครับผลที่100 100มาปักครับผลที่100ผลกิโลครับผมเรียบร้อยฮะ จากนี้ไปเราจะให้เห็นเฉพาะตอนที่สุ่มได้ผลดีๆนะครับเพราะว่าเราสุ่มผลเยอะมากจะให้เห็นตอนสุ่มทุกผลคงไม่ได้นะฮะลิปจะนานเกินไปนะครับร้อยสามโอเค130นะฮะผลประตูครับเมื่อกี้โทษทีจดอยู่นะฮะเลยไม่ได้ว้า134ครับผลได้ครับผม134ครับผลได้ครับ157ครับ เอาวะผลคอนโทรลมาแล้วโอ้โหนึกว่าจะไม่ออกแล้วเวัยร้อยหกสิบเอ็ดครับผลตีนหมีผลที่สองครับผมฮะร้อยหกสิบเอ็ดผลตีนหมีผลที่สองครับร้อยหกสิบหกครับผลบิ๊กบัมมาแล้วเว้ยบิ๊กบัมครับผมผลที่หนึ่งร้อยหกสิบหกครับอันนี้ร้อยเท่าไหร่วะเนี่ย เดี๋ยวนะแป๊บนึงผมนามเกินเมื่อกี้นี้189ครับผมผลฟินิกออกฮะโอ้โหไม่ได้ว้าวเลย <c oughs> โอเค189ผลฟินิกออกครับผมฮะ <c oughs> และ190นะครับผลมังกรมาครับ <c oughs> ต้องอย่างนี้241ครับ <c oughs> โอ้โห252 มัมครับผมนะผลที่5 5ครับก็ผลบิ๊กมัมผลที่2ครับเอาละครับผมท่านผู้ชมครับตอนนี้นะเวลาตี55นาทีครับเราสุ่มผลปีศาจไปทั้งหมดไม่ได้โม้นะเขียนเขียนมาอยู่มือเลย <c oughs> <laughs> ผลปีศาจทั้งหมดที่สุ่มได้นะคือ200 59ผลครับจริงๆเนี่ยอยากจะสุ่มให้ถึง400ผลนะแต่ไม่ไหวแล้วแมงสภาพไม่ไหวแล้วนะฮะผลปีศาจผลดีนะฮะหลักล้านที่เราสุ่มได้นะฮะมีผลฟีนิกซ์1ผลครับมังกร2ผลบิดมัม2ผลนะฮะคอนโทรล3ผลผลพระ3ผลสายฟ้า1ผลโมจิ2ผลนะฮะผลสั่น4ผลผลได้3ผลครับผลสโน์นะฮะผลเกติมะ1ผลผลตีนหมี3ผลนะฮะประตู3เงา3ครับ ชิบหายบอกตรงเลยโอเคสำหรับคลิปนี้นะถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์กันด้วยนะฮะเออต้องบอกแบบนี้ก่อนหลังจากที่ผล100ไปเนี่ยผมอาจจะตัดเฉพาะผลดีๆนะเพราะว่าถ้าตัดทุกผลเลยเนี่ยยาวคลิปยาวเนี่ยนี่ผมต้องมาจดใส่มือตัวเองอนะเพราะว่ากระดาษไม่หมดแล้วนะครับกล้องมันขยันเบอร์ังวะเออโอเคงั้นก็เจอใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ